ประกันวงเงินสินเชื่อควรทำหรือไม่อย่างไร ก่อนอื่นฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ เขียนว่า MRTA ใช่ไหมวงเงินคุ้มครองสินเชื่อนะคะ แต่ไม่ใช่ประกันชีวิตนะคะ ดังนั้นเนี่ยสมมติว่าเรากู้เงินก้อนนี้ค่ะ เขาจะคุ้มครองวงเงินของเรานะคะและสิทธิพิเศษที่จะแนะนำก็คือ แต่ว่าไม่ได้บังคับนะคะ แต่ว่าจะชี้แจงว่ามันมีประโยชน์อย่างไรนะคะสามข้อข้อแรกเลยนะคะ เป็นประกันที่จะชำระหนี้ทั้งหมดในกรณีที่ผู้ทำประกันนะคะ ผู้ที่กู้เงินเสียชีวิตหรือว่าทุพพลภาพหรือว่าพิการนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าสามารถลดหย่อนภาษีได้ในกรณีที่ถ้าเราทำประกัน สิบ ปีขึ้นไปนะคะ จะสามารถนำประกันตัวเนี้ยไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ที่สามนะคะ ป้องกันความเสี่ยงที่จะสืบทอดหนี้ตกไปที่ลูกหลาน แปลว่าสมมติว่าผู้กู้นะคะ เสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะยกหนี้ให้เลย โดยที่เราโดยที่ทายาทนะคะ ไม่ต้องมารับหนี้แทนเราแล้วนะคะ อีกข้อหนึ่งพิเศษแถมเข้ามานะคะ ก็คือว่าการทำประกันตัวนี้ค่ะ ถ้าเราไปเปรียบเทียบดอกเบี้ยนะคะ ในตารางนะ ถ้าทำประกันเนี่ยดอกเบี้ยจะถูกที่ทั้งนั้นแล้วแต่ว่าเราจะทำหรือไม่แล้วแต่พิจารณาอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยงงๆเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์นะคะสำหรับพนักงานประจำตอนนี้พี่แต้วมีคอร์สเรียนนะคะ สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นซีรีส์การเรียนนะคะ และและนะคะพิเศษก็คือว่าถ้าใครสงสัยในเรื่องของการเรียนแล้วยังไม่เคลียร์นะคะ ทักมาถามพี่แต้วส่วนตัวได้เลยจ้า